ค่ะโรงเรียนบ้านกูยิค่ะห้องเรียนนะคะ SQMA นะคะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ
ครูโรงเรียนบ้านบุกเตนะครับ แก้ปัญหาในการอ่านเขียนภาษาไทย
ช่วงระยะเวลา2 ชั่วโมงที่ผ่านมาสัมผัสได้ถึงพลังจากครูต้นเรื่อง
การขับเคลื่อนของโครงการโรงเรียนพัฒนาตนเองเชิงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสกระบวนการ PLC ก็จะเชิญฟอร์ทีมมาร่วมพูดคุยแล้วก็หาแนวทางในการขับเคลื่อนงานของจังหวัดไปด้วยกัน เป้าหมายสำคัญก็คือพูดคุยปรับในเรื่องของกระบวนการจัดการเรียนรู้ของครู เพราะว่าเรามีความเชื่อว่าถ้าครูได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในเรื่องนวัตกรรมวิธีการจัดการเรียนการสอนนำไปปรับใช้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับตัวผู้เรียนค่ะ องค์ประกอบของทีมงานค่ะก็จะมีตั้งแต่ผอ.เขต มีรองผอ.เขตผอ.โรงเรียน มีรองผอ.โรงเรียน มีคุณครู แล้วก็มีทีมงานศึกษานิเทศค่ะ ICT ของเขตค่ะที่เข้ามาร่วมเป็นทีมงาน
ค่ะโรงเรียนบ้านกูยิค่ะเรียนรู้ด้วยใจสนุกได้ทุกวันแล้วก็อ่านคล่องเขียนดีมีพัฒนาการนะ
ครับในส่วนของเวทีออนไลน์ PLC Coaching ผมเองก็มีหน้าที่เป็นประสานเพื่อหาครูต้นเรื่อง ซึ่งผมมองเห็นว่ากิจกรรมในลักษณะแบบนี้เนี่ยน่าจะส่งผลดีต่อการที่จะการพัฒนาผู้เรียน เราเองก็ยังได้เรียนรู้ในส่วนของการทำ PLC เพื่อที่จะได้มาขับเคลื่อนต่อในระดับของจังหวัดเอง แล้วก็ในระดับของเขตพื้นที่เอง
วันนี้ก็สังเกตชั้นเรียนค่ะ สังเกตการสอนของคุณครูต้นเรื่อง PLC จุดประกายค่ะให้กับเพื่อนครูที่ถ้าเราจะลองไปปรับใช้กับของเรามันจะเป็นยังไงนะ
ในบทบาทของคอทีมเนี่ยการดำเนินงานเนี่ยต้องมีเครื่องมือในการติดตามในการที่จะขับเคลื่อนโรงเรียน เพื่อทำให้คุณครูหรือท่านผอ.โรงเรียนเนี่ยได้เห็นบทบาทได้เห็นกระบวนการตรงนี้ครับ
PLC นะคะเป็นเวทีแลกเปลี่ยนของจังหวัดได้นำเสนอปัญหาเรื่องการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เราได้พัฒนานักเรียนส่วนไหนเพื่อให้คุณครูต่างโรงเรียนได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะคะทางผู้ทรงคุณวุฒิหรือว่าคุณครูต่างโรงเรียนก็ได้แนะนำว่าเราสามารถใช้ body base ร่างกายของนักเรียนได้ทุกส่วนเลยที่จะสามารถมาพัฒนานักเรียนนะคะ เป้าหมายของการเรียนการสอนของวันนี้นะคะเพื่อให้นักเรียนรู้จักพยัญชนะนะคะแล้วนักเรียนได้เคลื่อนไหวร่างกายนะคะแล้วก็นักเรียนได้รู้จักธรรมชาติแล้วก็อีกอย่างก็คือให้นักเรียนมีความกล้าแสดงออกอะค่ะหลังจากที่สังเกตชั้นเรียนไปแล้วเราก็มีการสะท้อนผลค่ะมีการ PLC เกิดขึ้นนะคะว่าทีมผอ.บางครั้งจะมีทีมกรรมการสถานศึกษาลงมาด้วยแล้วก็ทีมสน.ก็จะมีเข้ามาบ้างนะคะก็คือเพื่อเราจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็สะท้อนผลเพื่อที่ว่าเราเองก็จะได้พัฒนาตนเองแล้วก็พัฒนานักเรียนของเราอะค่ะ
ก็ดูเด็กๆวันนี้ก็เป็นเจ้าของอารมณ์ความรู้สึกของนักเรียนเองที่ตั้งใจไม่ใช่เพราะคำสั่งครูทำออกมาด้วยความสนุกและความรู้นะครับครับขอบคุณ
ในส่วนของโรงเรียนบ้านกูนิเราก็ได้ทำการ PLC พอเรามาคุยกันเราสามารถที่จะบูรณาการขยายความรู้นั้นไปสู่เพื่อนครู แต่ละสาระวิชา พัฒนาการอ่านออกเขียนได้นะคะ แล้วก็พัฒนาฐานกายของนักเรียน ผลที่เห็นได้ชัดก็คือผลการเรียนของนักเรียนสูงขึ้นจากปีการศึกษาที่ผ่านมาค่ะ
ทางโรงเรียนได้ประเมินการทำกิจกรรมของนักเรียนนะครับ สัปดาห์ละครั้งนะครับ
วง PLC ของ TSQMA หน้าที่หลักๆของทีมวิชาการก็คือเราจะไปหาประเด็นที่ต้องการที่จะแก้ปัญหาเป็นหลักคุณครูต้นเรื่องได้มีการนำเสนอการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของนักเรียน ซึ่งเป็นนักเรียนมาจากอินโดนีเซียที่พูดไม่ได้เลยทางบ้านก็พูดไม่ได้ คุณครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนก็ต้องเน้น Active Learning
ในบทบาทของคอทีมจังหวัดลงนิเทศโรงเรียนในโครงการช่วยกันเฟ้นหาโรงเรียนที่จะอาสาสมัครในแต่ละรอบครูที่จะสามารถมาเป็นต้นแบบหรือต้นเรื่องให้กับโรงเรียนอื่นได้ หลักเกณฑ์ในการเลือกเนี่ยอยากจะได้โรงเรียนที่ท่านผู้อำนวยการเนี่ย เป็นคนที่มีหัวใจในเรื่องของการพัฒนาแล้วสามารถที่จะต่อยอดงานด้านการศึกษาได้
โรงเรียนนะคะได้รับโอกาสจากทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต2นะคะจะมีการหนุนเสริมในเรื่องของการจัดกระบวนการเรียนการสอนเชิงรุก กระบวนการของ PLC ทำให้เราได้เห็นว่าไม่ใช่เป็นการประชุม คุณครูได้พูดหรือได้แสดงจุดแข็งของตัวเองออกมา สามารถเติมเต็มแล้วก็แลกเปลี่ยนพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนการสอนในชั้นเรียนของคุณครูได้จริงๆ
ท่านผอ.เนี่ยจะให้คุณครูได้เปิดโอกาสตัวเอง ฝึกทักษะตัวเองในแทรกในเรื่องของ Active Learning กิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อมาพัฒนานักเรียนนะครับเด็ก 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเด็กชาวมาลายู ภาษาไทยไม่ใช่เป็นภาษาแม่ของเขา ก็ต้องใช้เวลาในการพัฒนาใช่ไหมครับ จะต้องมีข้อมูลของนักเรียนครับ เก็บร่องรอยเก็บข้อมูลของนักเรียน ไม่ใช่แค่วันสองวัน จุดตรงไหนที่เขาอ่อน เราก็สามารถหาเครื่องมือมาสร้างกระบวนการตรงนี้แล้วก็มาแก้ปัญหาตรงนั้น และมีผู้ทรงคุณวุฒิที่ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำที่ต้องมีการพัฒนาใช่ไหมครับ ก็มาเข้าสู่กระบวนการที่จะมาขับเคลื่อนในทั้งโรงเรียน
โรงเรียนบ้านบางโงกเตเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่อยู่ในโครงการ TSQMA การลงมาในวันนี้เนี่ยมาเพื่อที่จะจัดวง PLC เป็นตัวอย่างให้กับโรงเรียนได้นำไปใช้ แล้วก็ไปจัดการโรงเรียนตัวเองได้นะครับ
เวทีนี้มาเป็น core team มาเป็นทีมโน้ตการนิเทศครูเนี่ยเราจะเป็นมนุษย์ที่คอยจับผิดแผนการจัดการเรียนรู้ของครู พอเข้ามาอยู่ในทีมนะครับได้เปลี่ยน mindset ตัวเองไปเยอะพอสมควรครับจากเดิมที่เราคอยจับผิดอันเนี้ยเราจะกลายเป็นสะท้อนคิดให้กับคุณครูว่าวันนี้คุณครูทำอะไรได้ดีบ้างแล้วคุณครูอยากพัฒนาอะไรอยากให้คุณครูสะท้อนตัวเองออกมาแล้วเราเนี่ยก็พยายามที่จะพูดคุยกับคุณครูว่าสิ่งไหนที่คุณครูทำได้ดีในมุมมองของผมเองที่ผู้นิเทศแล้วก็สิ่งไหนที่อยากให้คุณครูพัฒนามากขึ้น แค่เปลี่ยนคำนะครับ จากเดิมคุณครูเนี่ยไม่ค่อยจะปฏิสัมพันธ์กับเราสักเท่าไหร่ หลังมาเนี่ยคุณครูอยากจะพูดคุยกับเรามากขึ้น อันนี้เป็นเรื่องที่วิเศษมาก
TSQMA นราธิวาสเนี่ยคอทีมของจังหวัดมาจากผู้อำนวยการโรงเรียน มีรองผู้อำนวยการโรงเรียนมีศึกษานิเทศครับ เพื่อที่จะช่วยกันขับเคลื่อนในแต่ละเขต เกิดเป็นกลไกในการทำงานร่วมกัน ในบทบาทของทีมวิชาการจากที่เราทำงานนะครับ เราพบสภาพปัญหาเรื่องของการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ก็พยายามที่จะค้นหาความสำเร็จของห้องเรียน หรือครูต้นเรื่องเขามี how to ยังไงที่ทำให้โรงเรียนเขาประสบความสำเร็จ หรือชั้นเรียนของเขาประสบความสำเร็จ อันนี้ก็เป็นมิติในเรื่องของการขับเคลื่อนงานวิชาการ จะมุ่งเน้นนะครับ Red Zone ของจังหวัดนราธิวาสนะครับ ก็คือเรื่องของการอ่านออกเขียนได้ การทำ PLC ของจังหวัดบทบาทที่ได้รับคือเป็น Facilitator นะครับ การตั้งคำถามก็เป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ เลยสำหรับฟาดึงองค์ความรู้ที่ประสบความสำเร็จออกมา ดึงวิธีการที่จะทำให้สำเร็จออกมา มันต้องอาศัยทีมงาน ไม่ว่าจะเป็นฝ่าย ICT Note Taker หรือทาง Core Team ที่เตรียมคำถามที่ Impact ต่อวงคนฟังอาจจะสามารถเอาไปใช้ต่อได้ หลังจากจบวง PLC ต้องทำ AR เพื่อที่จะสกัดความรู้ มันก็ทำให้การทำ PLC ของจังหวัดเป็นระบบมากยิ่งขึ้นครับ
กลุ่มงานส่งเสริมการศึกษาทางไกลสารสนเทศและการสื่อสารค่ะสพบนราธิวาสเขต 2 ค่ะ เป็นฝ่าย IT ในวง PLC ค่ะ คุณค่าของ ICT พอ ICT เข้ามาเรามีการไลฟ์สด เรามีการ stream สดทำให้วงการเรียนรู้นั้นมีคนเข้าถึงจากที่ 5 คน กลายเป็น 100 คุณครูเข้าไปเรียนรู้ได้ เอาไปพัฒนาตัวเองไปส่งต่อให้นักเรียนค่ะ
เรามีโอกาสได้ทำ PLC ออนไลน์ พอเราได้ร่วมวงเยอะๆครับ มันเป็นบรรยากาศที่เรา สร้างแรงบันดาลใจ สนามพลังบวก แล้วก็พื้นที่ปลอดภัยในการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ ซึ่งที่เราเคยทำเราจะไม่มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนกับผู้ทรง ที่เป็นผู้มีความรู้ความสามารถจากหน่วยงานอื่น แล้วก็มาเติมเต็มให้เราอะไรเงี้ยทำให้เรามองหลายๆมิติ แล้วก็สามารถนำมาใช้ในการปฏิบัติงาน สามารถนำมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนไปสู่โรงเรียนได้ครับที่อยู่ในเขตพื้นที่บริการของเรา
ค่ะหลังจากที่ทางกสศที่ให้สยามกัมมาจลมาเป็นพี่เลี้ยงเราก็เห็นว่า ตอบโจทย์ในเรื่องของการพูดคุยในวงรวมทั้งนวัตกรรมต่างๆที่นำมาใช้กับจังหวัดได้ค่ะแล้วก็ครูที่เป็นครูต้นเรื่องหรือผอ.ต้นเรื่องก็สามารถที่จะเล่าสู่กันฟังผ่านระบบออนไลน์ได้ซึ่งเราคิดว่าการมีเวทีให้ผู้บริหารแล้วก็คุณครูได้มาร่วมพูดคุยกันหนึ่งจะเป็นการ เสริมสร้างพลังใจให้กันซึ่งคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็บางคนขอแค่มีพื้นที่ให้เข้ามาเล่า อยากมีพื้นที่ที่คุยแล้วมีคนรับฟังเขา เขาก็จะรู้สึกภาคภูมิใจ แล้วก็ เป็นอีก พื้นที่หนึ่งที่จะใช้ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องของนวัตกรรม เรื่องของการทำงาน แล้วก็ภาพความสำเร็จ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากกับการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาของลูกๆนักเรียนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ
สำนึกรักบ้านเกิด แล้วก็กลับมาตอบแทน